สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
มื้อนี้วันพระปู่เอ้ยเคียงมูลเมาก็บ่มีดอก
อ่ามาเบิ่งบรรยากาศนำกันมื้อนี้
ออกพรรษาลาพระเจ้า สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ ซีทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาถวายนะครับกับข้าว
สาธุอัญเชิญ
นะครับ ปูนะครับ
ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองมื้อนี้ลูกหลานได้นำข้าวปลาอาหารปู่มื้อนี้มื้อออกพรรษามื้อสันวันดีเด้อปู่เด้อ
ปูตาปูพุ่มนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ตอนนี้แม่ครูกำลังจะ กำลังนะครับ
นี่ล่ะจักคำบูเนี่ยมื้อนี้
ถวาย อาหารปูนะครับเนาะ
เป็นวันพระ
สิบห้าค่ำ
ฮะ
สิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำเดือนหยัง
สิบเอ็ด
ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
เดือนเดือนสิบครับ
เอ็ด
เดือนสิบ
ว่ามันถือได้ทั้งสี่ทั้งสี่เอ็ด
ว่าแต่
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ
เออสิบห้าค่ำ
ในอันนั้นมันเป็นแม่นเดือนสิบเอ็ด
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนาะค่ะมื้อ
ออกออกพรรษา
ออกพรรษาครับผม
ออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นว่านี่ล่ะ แล้วก็บัดนี้ก็อัญเชิญนิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ล่ะมา อาหารการกินลูกหลานได้แต่งได้เตรียมมีไก่นึ่งน้ำปลาบ่แล้วก็มีปลาเผา หลายสิ่งหลายอย่างปูสัมปะปีมันหยังแดปูเนี่ยปูซีมเบิ่งก็สิฮู้จักดอก
ครับผม
มีฮอดผัดไทย
อืม
ผู้นั้นหลายอย่างหลายแนวปนกัน มาถึง เอฟ ซี เพิ่นฝากรวมบุญมาเนาะ นี่ล่ะค่ะ
อืม มื้อนี้โคโลเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลุยสวนมื้อนี้
นิมนต์เด้อปู่เด้ อ เอองวดนี้ก็ใ
โอ้
อืม
ห้ลูกบัดนี้ออกพรรษาเลยเด้อปู่มันต้องตรงเด้อ
ไก่ลุยสวน ออกพรรษา
ครับ
เออว่าหันก็ว่าค่าพรรษาบัดนี้ออกพรรษาแล้วปู่จังได๋ก็ต้องให้ลูกหลานตรง
ครับผม อืม
บ่ตรงบ่ได้ดอก <laughs> ต้องให้ตรงว่าได้จังได๋ก็ให้ตรงเด้อ
เนาะเอาเอาตรงๆไปเลยเนาะครับ
เอาตรงๆเลยนะครับเนาะ
เออสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดมื้อนี้
เอ้าสิบ่แม่นวันผู้นี่บ่ค่ะแม่ผู้
มื้อสันวันดี วันพุธติ
ค่ะวันสองโตนนะ
อืม
สิว่าค่ำเดือนสิบเอ็ด
อื
สิบห้าค่ำเดือน
ม
เตะเขาโคเจ้าของ
สิบเอ็ดเด้อวันพุธ นี่ล่ะปู่ก็มีชื่อแปลกๆให้ลูกให้หลานได้เดาอยู่สิล่ะอันใดก็ได้
เออ อืม
ให้ลูกหลานได้สงสัยมื้อนี้ก็ให้แกล้งซะเด้อปู่เด้อบาดนี้มื้อนี้มื้อออกพรรษา
อืม ครับผม
แม่ครูก็สิขึ้นไปหอปู่ก็สิขอปู่มื้อออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็ให้เปิดซะเนาะเปิดเปิด
ครับผม
แม่นครับ
คุ้มทรัพย์ซะ
ครับ
เปิดให้ลูกหลานให้ได้มีอยู่มีกินซะเพราะว่า
อืม อืม
บ้านเมืองก็เดือดร้อนเนาะจะ
อืม
ครับ
แม่นอีหยังเป็นหยังเทิง
อืม
โรคเทิงภัยเทิงน้ำท่วมจังซี่นะ
อืม
ภัยธรรมชาติคือบ่ว่าธรรมชาติก็บ่จักละ
ครับ
อืม
มีมาหลายอย่างนี่ล่ะปู่ก็พิจารณาให้ลูกหลาน
เปิดเปิดเลย
มีแต่ผู้ทุกข์ผู้ยากปู่เอ้ยมาอ่อนวอนวอนปู่ขอเหลียขอเบอร์วอนปู่ขอหวยไปนำกันมื้อนี้แม่
ขอไปน้ำกันเนาะแม่ผู้เนาะ
<laughs>
ครูก็พาทำพิธีหมดมื้อมื้อนี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผม
ครับ
ปู่สิมีเสียงบ่ให้เสียงดีๆนะปู่
เออครับผม
อ่าสาธุปู่
เดี๋ยวรอติดตามเหมือนกันครับ
รอติดตามนะครับ
นิมนต์ สาธุนะโม ลูกหลานมาสักการะบูชามื้อนี้เป็นวันศีลวันพระวันออกพรรษามาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานมาขอพรจากพ่อให้ลูกหลาน ทั่ว ทั่วประเทศให้เพิ่นมีโชคนำเด้อปู่เด้อ ไปขึ้นหน่อยก็ได้ตามหน่อยไปขึ้นหลายก็ได้ตามหลายขอ เพิ่งพาบารมีหลวงปู่นี่ล่ะ
ว้ายจะถือบาดมือคือเก่าอ่ะ ตั้งโกบช้อนบ่ได้นี่เอามือไก่คิววะ เดี๋ยวคิวว่าถือบาดข้องคักเนาะ ข้องคัก ว่ามันท้าต้องข้องค่ายได้คิวข้อง คักแน่หนังว่ะ คารวะคารวะ อันเชิญปูในมึง กินอิ่มไปบ่อิ่มก็สิได้ขึ้นมาละ บ่ยากหรอก มันอีหยังบาด คือสูงปูสูงปุยแท้ จับสีเขียวสีแดงจับสีดำมากินจังได เขาเอิ้นว่าอีหยัง
ชูชิแต่ปู
ชูสีว้ายว่าว่าจังทัน ว่าเขาอย่างนี้จักเทียน จังไรจังว่าชูสี คือบ่ว่าชูชก มันไม่เยอะติดชื่อว่าจังได
นี่จ้ะเอาจิ้มน้ำจิ้มของปู
จิ้มน้ำจิ้ม
จ้ะ
ตามมาพริกไทยนั่นว่ะ
บ่จ้ะซอส ซอส
อ๋อกินกับว่าไปถ้ากินจังหลายยังว่า
มมไม่ใช่
มันมันน่ากินที่เราเรียนเพราะว่าเมื่อนี้มันออกพรรษาว่ามันหันว่ากับโคกกับว่าแม่ กับโคกมันคือสิเปียกเพราะว่าพ่อกับว่ากล้ากินได้เคี้ยวเรียนก็คือ เอาแปลกเนาะ
จ้ะ
ชื่อชื่อว่าจังไหนก่อน
ชูชิ
ชื่อว่าชูชี โอ้จะได้จำไปชูชกมา ไปชื่อชูชกมาให้อีพ่อกินได้ไปชื่อชูชกประสัน ตำหัวชักกระเทียมกุ้ง พ่อที่ไปตำต่อสิ ไปชื่อชูชีว่าจะไปฮอดเอาชูชกให้ มาข้างมาอะไร เล่าไปเพื่อกี่วันอีพ่อกันแต่ว่าเขาอย่างนี้นะชื่อนี่ชื่อชูชีวันนี้
จ้ะ วันนี้มันผ่าปูหายากหลายมีแต่กระโปก
ก็กินว่าได้ดอกอัน อันกินกับพวกก็ท้องแตกตายท้องแต่เสียงดังอะไรหนีอยู่นี่ ว่ามันธรรมดาได้ กระตือนเนาะ
จ้ะ
ผีช้างนั่งไม่เขากระตือนคือกัน เอาตือข้าระวะ ตือข้าระวะก็ดีแล้วกัน ออกพรรษาราพระเจ้า เป็นประเภทนี้ใจดังหนึ่งนะลูกนะ บั้งไฟพญานาคจะขึ้นสู่
อืม
ท้องฟ้าว่าฉันมา
อืม
เป็นแท้ ให้ลูกให้หลานเห็น
ไม่ใช่
ตั้งแต่เก่ามาก ปัจจุบันก็ไม่ว่าฉันมา ปัจจุบันก็หาเบิ่งยากเลย ของเก่าก็ไม่ของใหม่ก็ไม่เนาะ
จ้ะ
บังไฟพญานาคต้องไปเบิ้งไก่ว่าต้องไปเบิ้งไก่แล้วพ่อสิบอกวันนี้ว่าเบิ้งอยู่บ้านพ่อก็ได้บังไฟพญานาค
อืม
เฮ็ดเป็นบังไฟอยากเฮ็ดพญานาคไปเลย
<laughs>
ว่าอะไรไปเบิ้งน่ะให้บักเสียเองนิ่งขึ้นฟ้าเลย
อืม
บังไฟพญานาคแล้วคืนแล้วพญานาคมาตั้งไว้ว่าพญานาคนิ่ง
เดี๋ยวยิง
ได้จักนัดพอได้จักนัด
ยิงแมลงเนี่ยบู
นิ่งถวาย
ครับ
นิ่งถวายคือได้จักนัดต้องไอ้พอเออออกพรรษาราพระเจ้าว่าค่ะ
อืม
ออกพรรษาราพระเจ้ายังให้กินข้าวไหว้น้ำตาเท่าพอแล้วให้กินข้าวไหว้ป่าได้เด้อว่าค่ะ
อืม
เอาวัดนี้คือสิขังอยู่หรอกออกพรรษาแล้วโอ้ก็ถือไปนามาหลังเออถือว่าจังไหนก็ว่าก่อน
เอฟ ซี ของ
เครื่อง
น้ำมันเปลี่ยนเขาเออ
น้ำมันเจียนอยู่เผาเกียนนะ
จ้า
เออว่าหูจักติเปลี่ยนนั่นอ้าวว่าหูจักเขาเปลี่ยน
โอ้ เกียง ถือย่ามใดมือดำ
เออนั่นล่ะ
นั่นก็เขาเอามาช่วยใช้คิดเฮ็ดจังที่ก็สิเสียเงินอยู่ที่พอว่าเขายังกินยังว่า
ๆเขาเอื้อนมาเขาที่เขาเอื้อน
เขาว่านี่ละชักคิวว่า
มันไม่เปลี่ยน
อืม
ว่าไปเนาะอันนี้ความว่าไฟเนาะมันเป็นตัวอย่างได้มันหอดได้
ครับ
แล้วไปหาเด่นกับไฟแล้วเด่นกับน้ำแข็งได้ก็มันจังเด่น
ครับ
ครับ
ขั้นเด่นกับไฟมันหอดอืมเมื่อนี้ออกพรรษาว่าพระเจ้าอืมให้ลูกให้ร้านไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานทั่วโลกแล้วลูกแล้วลูกหลานพอทุกผู้ทุกคนผู้ใดว่าท่านใดผู้ใดว่าท่านใดโชคใดหวานก็จะเฝ้าท้อถอยและน้อยใจอืมฟังพอเว่ากับชีวิตกำลังใจต่อสู้กับชีวิตแล้วลูกเราจะไปท้อถอยอย่าไปน้อยใจอย่าไปคิดเออเห็นเขาวิ่งจากของว่าวิ่งเออเกิดจิตอกุศลให้งกให้ใจคิดไปร้ายคิดร้ายก็เป็นทุกข์จากของนะลูกเราพยายามโปร่งว่างปล่อยว่างปล่อยว่างอีหยังที่เกิดมาที่เกิดลูกเอาห้ามบ่ได้ดิห้ามพ้นบ่ให้ตกก็ห้ามบ่ได้เลยให้ฟ้าบ่ห้องห้ามให้ฟ้าบ่ห้องก็ห้ามบ่ได้ถึงเวลาการมันมันก็ตามมันนะลูกเออคือวังไฟพญานาคคือกันถึงเวลาที่คืนที่จุติคืนมาก็ถึงเวลาก็จังคืนคือหวังของคนทางนั้นถึงเวลาคืนมันก็คืนถึงเวลาตกมันก็ตก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำใจอืม แต่ตีก็คือห่างคือไม่แท้ เป็นนักก็คือว่าถูกแท้ ไม่เห็นสุขก็ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นสุข คือเราคนเห็นทุกข์ก่อนไม่รู้ ทุกข์ยากลำบากมากตากัน ลำบากมาก จนที่ได้ขอทานอีพอเอ้ยทุกข์ยากปากหมอง พี่น้องกับว่ามี คนกับว่าเหลียวเบิ่ง งานกายตาบ้านพี่น้องกับย่านไปยืมเพิ่ม เห็นทุกข์เห็นยากหลาย เออต้องอดต้องทนเลย นั่นแหละเขาเอ่นว่าเห็นทุกข์ เป็นคติสอนใจคำว่าทุกข์ให้จำไว้ การใช้เงินใช้คำให้ระมัดระวัง ก่อนเท่าที่มีว่า ไม่มาบาดได้ทะลึงไร้ตั้งใจต่อนะลูกเด้อก็ที่เฮ็ดที่ทำอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องไต่ต้อง เวลาไม่แรงเออเวลาไม่แรงบาด มันก็ทุกข์ใจคือกัน คนทุกข์มีกะมีแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันถัดเปลี่ยนเวียนหมุนกันชีวิตคนบ่แน่นอน คือวัฏจักร ขั้นจังทันว่าไม่เกิดแล้วก็ว่าไม่ตาย นั่นเป็นจังทัน ความแน่นอนคือความว่าแน่นอนเป็นหยังจังว่าความแน่นอนคือความว่าแน่นอนแน่นอนคือเกิดแน่นอนว่าซั่น แต่ว่าก็ต้องตาย นั่นแหละ ไม่เงินแท้เงินล้านก็คือความตายไว้ว่าได้แล้วลูกเพราะฉะนั้นเวลาเรามีเรามีโอกาส เฮ็ดโอกาสมัน ให้มันสมบูรณ์ กินทั้ง แบ่งรักแบ่งใจแบ่งใจแบ่งช้อยแบ่งกินแบ่งท่านนะลูกเด้อ อันใดกันสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเฮาว่าเรามีเฮากับที่มีผู้ใดว่าเคยทางบุญ ว่าเคยทางกุศลจ้า เถื่อเกิดมา เออไม่ใจอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของกูสิเสียเปรียบเขาว่าได้ว่าได้ กูว่าเจ้าเสียเปรียบเขาถือว่ากูโง่ คนโง่นั่นแหละลูกได้บุญ เราจักว่าให้ทานทั้งทั้งที่รู้ ทั้งทั้งที่รู้แต่ว่าก็ให้ให้งอนอย่างว่ามันโง่ได้ลูก ด้วยจิตเมตตา เขามีจิตเมตตาเขาได้โกรธคนลูก นั่นแหละเพิ่นวัดใจกันวังนี้แล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นตามเขาเองให้พยายาม ตั้งใจตั้งจิตฝึกจิตฝึกใจ อย่าไปทุกข์อย่าคิดกายให้โปร่งให้ว่าง ไปคิดอยู่ผู้เดียว การรักใจ เออผู้รักเขาเสียใจผัวได้ว่า มึงมึงมามึงตายแน่มึงไปกินดาวเดือไถบ่า บ่หลับบ่นอนทนทุกข์ทรมาน เทศน้ำผัวอืมเทศน้ำเขาไปกินดาวบ่เขาบ้าน เฮามามองอีกแบบนึงนะลูกเนาะ เฮามามองอีกแบบนึง ปล่อยมันกินไป ปล่อยมันกินเลย มึงมีปัญญากินไปถึงเวลามึงกลับมา มึงก็ต้องเมาเหมือนวะกินเราต้องเมา ถ้าเรามาอันวะคนเมา หากไป หากออกมาเออ ต้องน้ำห้อนให้ใครกินได้ข่าว นั่นแหละคือเขาเป็นผู้ทางเขาเป็นผู้เก็บหัว เขาเป็นผู้ควนข้างเพราะว่าเขาฉากนี้ เขาเป็นทุกข์เขาว่าต้องไปทุกข์น้ำเขา นั่นแหละ จะไปคิดหลายจะไปคิดหลาย เออนั่นแหละ คิดแท่งเขา บาดที่เขามันว่าเขาบามันไปกินเรามันไปเดินทักกูสินั่งขาบักอันนั้นกันนะ บอกว่าจะผัวไปใต้อีหนึ่งคุณหนักประชันผัวกินเรากูกะชิขา เองนั่งหลาว่ามึงนี่คัดกูว่าเมา กูขอบคุณเราเรามึงนี่ว่าเขามึงตายว่าจังว่าจังสัน เออ นั่นแหละเครื่องเพ่งเขาว่านั่นแหละ อืมอย่าไปเป็นทุกข์หลักลูกอย่าคิดหลายปองว่างเลยปองว่างจากนอนนะลูกเราผู้รักคนคิดน้ำลูกน้ำเต่า ให้จังไหนเนาะลูกกูขา ที่เรียนจบว่าเนาะ ที่เรียนจบว่าเนาะที่เก่งได้ว่าเนาะ พ่อแม่กัดสอนลูกดีมาคือผู้ทุกคนนั่นแหละ ว่าไม่ไผแบบอยากให้ลูกชัวว่าไม่ไผแบบ อยากให้ลูกว่าได้รับได้ดีแล้วลูกเรา แต่ว่าคิดไปเป็นทุกข์ว่าป่า มีเฮี้ยนขายเฮี้ยนมีหน้าขายหน้าเพชรน้ำลูกไป ลูกติดคุกขนาดตายลูกกูสิทรมานยุ่งสิกัดลูกกูปาดที่ท้อคุณตามเราวัด มาบอกกลางมุงให้ลูกผู้ขายได้น้อง เรื่องวานลูกผู้ขายสนุกทุกสบายเด้ กินนอนสบาย แต่ว่าเหตุผิดกฎหมาย วันที่เขาจับไปได้ว่า เป็นทุกข์รับลูกได้ว่า ให้จังหวะยาลูกเข้ามาบ้าน เงินกับว่านี่เอาที่หน้าที่วันไปจำเอาลูกออกมา เอาลูกออกมานอนคิดน้ำลูกไปเป็นทุกข์ไป ออกมากับว่าดีคือเขา นั่นแหละเขาเอื้นฉายมัน เขาว่าเอื้นฉายบุญ พ่อแม่อยากให้ลูกได้ดีแต่ว่าลูกก็เป็นจังสันนะ เอา อบรมบ่มนิสัยว่าอะไรดัดเข่งเลย ไปไปตามกันพ่อกันยังบอกผู้ใดสั่ง ผู้ใดเทผู้นั้นใดรัก อย่าไปกังวลอย่าไปทุกข์ปล่อยว่างแล้วลูกเด้อ ให้ปล่อยว่างจากนอนได้แต่ว่าอย่าว่างกล่องแล้วขั้นว่างตกแตกแท้ ถวายน้อยระวังให้ดีนะเดี๋ยวมันจะหลุดมือ ปล่อยว่างว่าไรดอกพอขั้นปล่อยว่างกล่องมันก็หลุดทันตัวว่ากัน มันก็ตกแตกมันก็แม่ แต่ว่าว่างเป็นบางว่างอืม
อืม
แต่ว่าไม่ได้กินเรากินเบียร์นะว่างแก้วว่าได้ที่พอว่าค่ะ มันถือว่าท่านงู มาคักมาแรง ว่าไปอีกไปอีกพ่อกระไดว่า ปองว่างเป็นบางจริงบางอย่างว่าลูกเด้อขั้นมันหนักหลายกะปอง อย่าไปคิดร้ายคิดไปก็ไร้เว้า คิดไปก็ไม่มีประโยชน์คิดไปก็คือเก่าแก้ว่าได้ ไว้ไปตามกันพูดตามไว้นั่งนั่งหรอก
ค่ะปู
อย่าไปคิดไปคิดนักกระดอก เขาหนาบู เขาหนาบูเพราะเขาที่ไปสนใจให้มันแห้งดีก็เขาหนาบู อ่ะอ้วนด่าใครหรอก แป้งบอกที่ไปเว่าเอง ชิวชิวชิวเดี๋ยวดีเองเดี๋ยวดีเอง
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเออ เขาว่าฮักกูแล้ว เขาไม่พูไม่ผู้นี้คิดไปแล้วว่า คิดเอาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การปล่อยวางปล่อยทิ้งที่ใกล้ที่ว่ายังเรียกไปเลยพอว่าไป
อืม
ก็ที่ว่ากับกินน้ำมะพร้าวชักก้อนนะนะ
นะครับเนาะ
เอาเว้าหลายใช้ฐานะหลายน้ำไม้มันเหมือนจักวะ
อืม
โอ้นี่ว่าอะไรเมาแล้วออกมันฉา
จำได้แต่
วันนี้วันพระเอาวันวะวันพระวาระวาเวน ดอกหมอกดอกไม้สักการะบูชา เทวดาฟ้าดินมันเห็นว่าลูกเราเฮ็ดดีใจดีเฮ็ดชั่วใจชั่วว่ายากหรอก ว่าเฮ็ดก็ได้เนาะอันยุกชื่อๆก็ได้คันไม่กิน
อืม
ไม่เป็นไร
เตรียมตัวคอกแคกคอกแคกคอกแคก เตรียมตัวเขียนอะไรพออย่าง
ปูมือนี้มือนี้มือดีปูนี่จานเจี๊ยบปู
เอามาอีนางนกเจี๊ยบเอามาดูที่ขันคายถูกต้องไหมอีนางนกเจี๊ยบขันคายถูกต้องไหม
จานเจี๊ยบ เดี๋ยวปู
เอามันมีรางวัลมาพอเบิ่งก่อนนะ ไม่รางวัลตัว
โอ้รางวัลมาปูรางวัลยังเหรอปูตื่นเบิด
ปาที่เขา รางวัลมัน
โอ้
ดูที่เลขท้ายสามตัว
โอ้เลขท้ายสามตัว
พ่อให้มันตรงเลยพ่อออกพรรษาแล้วพระเจ้า
โอ้ออกพรรษา
เป็นยังถือว่าตรงเขาเขาเขียนถือหน่อย ว่าคักคักต้อง
เออ
มันตรงหลายวันแล้ว
เออได้แล้วแม่นาคน้อย ดูที่ตา
โอ้ยตาบ่เห็นหุ่ง
ตาก็มัน
นั่นน่ะเท่าหลาย
เออ
ว่าชกตะวันหนัก
โอ้สองห้าห้าปูเลขท้ายสามตัวบ่ปู
เลขท้ายถามตัว
สองห้าห้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
เอากลับไปยังทันตัวเขาเขียนถือหรือเปล่า
สองห้าห้า
เขาไม่ได้เขียนผิดนะ
สองสองห้าห้า
สองห้าห้า
ท้องท้องห้าห้า
โอ้สองสองห้าห้าโอ้ปูตาดีค่ะ สองสองห้าห้า
อืม
สองสองห้าห้า
ถึงได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานแล้วหรอกอืมอย่าคิดหลายออกพรรษาว่าพระเจ้าแล้ว
ออกพรรษาอะไรมาปู
อืม แล้วเบิ้งโดนไหนมาถือลงเอาใช้กระเป๋าขึ้นเขาจักว่าไหนนั่งนกเกี้ยง
ขึ้นเลยค่ะปู
เออว่ามันถือเบิ้งโดนได้หลงทางมาทางรักไปได้เป็นไหวไหนมาพ่อ
ปูจ๋าอันนี้หนักใหญ่ค่ะ
ลงแล้วพ่อพอขาลงค่ะคารวะอีพ่อคารวะ เอออีนางมากไหนอืม ขอคารวะแล้วพอแล้ว หายพวกขาไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่มา